หาเส้นทางชาลองสตรีทนะคะ เพื่อไปดูของแบรนด์เนมเมื่อวานไปดูเรียบร้อยเป็นห้างค่ะ
Oh, yeah.
แต่ว่าวันนี้จะไปเป็นร้านร้านร้านนะคะ
Wait,
เพื่อเดินออกกำลังกา
we don't have to start the day yet.
ย นี่ทิปท็อป
I just wanna stay, even if we run late. Just gonna let's take our time. Everybody needs a break, right?
ใครมา ถึงลอนดอน นะคะใครมาถึงลอนดอนคุณต้องนั่งรถบัสค่ะ
Sometimes. I
สวัสดีค่ะ วันนี้สะใภ้นอร์เวย์นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆตะลุยกรุงลอนดอนเช่นเคยค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วเราพาไปเที่ยวสะพาน บิดทาวน์นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะตะลุยหาร้านอาหารค่ะ เพราะว่า คลิปที่แล้วเราก็กะจะไปทานอาหารบุฟเฟ่นะคะ แต่ว่า เราตกค่ะ เราเราไปช้านั่นเอง เราขึ้นรถไฟผิดทำให้เราเบเราต้องเบนหาร้านอาหารแถวใกล้ๆค่ะ
เราจะเปลี่ยนไปหาอาหารไทยนะคะ เราจะดูว่าอาหารไทยเราจะได้กินแล้ว ตอนนี้บ่ายสองแล้ว อาหารยังไม่ตกถึงท้องคุณรู้สึกยังไงบ้างคะคุณ
หิวข้าว
ก่อยเจ็บท้องก่อยเมื่อยก่อยเป็นบ่สวง ป๋าไม่หิวคนเดียวนะคะ เพราะว่าป๋าอยู่ในช่วงไดเอท ส่วนน้องอ้อมไม่ต้องห่วงค่ะ
หิวแห้งค่ะ
<laughs>
ย่างก้อนหมูเหนียวย้อนยังหิว
อีหยังเกาะ
หิวแห้งค่ะ อ้าวไปเช็คฝาไฟ
ตามอาหารไทยนะคะ ร้านอาหารไทยนะคะ ร้านอาหารไทย ไทย ไทย ไทย
อืมได้กินส้มตำแล้ว
โรสไทยแล้วก็ เราจะไปดูว่ามี
ในที่สุดเราก็เจอร้านอาหารไทยนะคะ เสียดายวันนี้กุ๊กไทยไม่มานะคะ รสชาติอาหารก็เลย ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ไทยแท้ เมื่อทานอาหารเสร็จเป้าหมายต่อไปคือห้างแพรลอตค่ะ ถิ่นช้อปปิ้งของของแบรนด์เนมนั่นเอง เดี๋ยวเพื่อนๆตามพวกเรามาดูนะคะ ว่าร้านแพรลอตจะใหญ่ขนาดไหนค่ะ พวกเราจะใช้เงินในร้านนั้นเท่าไหร่ค่ะ เราก็นั่งรถนะคะ นั่งรถ Uber นั่นเองค่ะ ใช้แอปของ Uber ก็จะได้ประหยัดกว่าแท็กซี่ปกตินะคะ เส้นทาง ก็ รถไม่ค่อยติดนะคะ นี่แหละค่ะ เราขับรถผ่าน สวนที่มีชื่อเสียงของลอนดอนด้วยค่ะ ตรงที่เขามาไว้อาลัย ให้กับ ราชินีอลิซาเบธที่สองด้วยค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายนะคะ สรุปแล้วเพื่อนของเพชรก็ได้คนละสองสามถุงค่ะ ยกเว้นเพชรนะคะ เพราะว่าความประหยัดของเราค่ะ เราไม่มีเงินซื้อ เราก็เลยได้แต่มองนะคะ หลังจากที่เราช้อปปิ้งเสร็จนะคะ เราก็เดินทางกลับบ้านค่ะ เพื่อที่จะเตรียมตัวไป night tour นั่นเอง หรือว่าตะลุยกรุงลอนดอนช่วงค่ำคืนค่ะ
ข้างหลังผู้ใดเสียเงินหลายกว่าหมู่วะ
มีหลายสายแต่จ้า
มีรายวัน
เนียน
มีความสุขไหมมีความสุขไหม
อุ้ยมันเป็นเงินเฮาแม่น
เรื่องตาเบิ่งน้ำพร้อมเฮ้ย
เหตุผลที่เราใช้รถแท็กซี่สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ค่าแท็กซี่จะถูกกว่าค่ารถเมโทรนะคะ ถ้าเรารวมเงินกัน เราก็นั่งแท็กซี่ได้สบายค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเดินทางคนเดียวค่ะ ขอแนะนำใช้เมโทรดีกว่าค่ะ ราคาของรถเมโทรกับนอร์เวย์จะแตกต่างกันนะคะ ของนอร์เวย์นี่เราก็จะถูกกว่าค่ะ แต่ที่ลอนดอนนี่จะแพงกว่า ดังนั้นเพชรก็ขอแนะนำค่ะ ถ้าไปเป็นกลุ่มเยอะๆ ใช้รถแท็กซี่สะดวกสบายแล้วก็ราคาถูกค่ะ นั่นแหละค่ะ นี่คือวันที่เราออกเดินทางช้อปปิ้ง แล้วก็จะไป night tour ต่อนะคะ เดี๋ยวช่วงหลังเราจะมาดูค่ะ วันถัดมาว่าเราทำอะไรบ้าง เมื่อคืนเพชรก็ได้เพื่อนคนไทยนะคะ พาเที่ยว night tour ค่ะ ส่วนเพื่อนเอนี่ไม่ต้องพูดถึงตื่นเต้นค่ะ ทำพาสปอร์ตหายนั่นเองค่ะ ที่คาสิโน เราก็ตะเวนหาจนทั่วนะคะ แต่ดีที่ว่าเพชรนึกขึ้นได้ว่าเขาโชว์พาสปอร์ตล่าสุดนี่ที่คาสิโนค่ะ แต่เขาก็ยังเถียงว่าฉันเอามาด้วย ฉันเอามาด้วย
หวัดดีตอนเช้าและตอนสายค่ะที่ลอนดอนตอนนี้เราจะเดินทางไปไหนคะ ไปช้อปปิ้งตามเคยนะคะ วันนี้ free day จากสี่เหลือสามนะคะ เพราะว่าอีกคนหนึ่งต้องนอนเอาแรงค่ะ
วันนี้เช่นเคยค่ะ เราจะเดินทางไปแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ตรงที่เรามาเมื่อวานค่ะ แต่ว่าตรงสองข้างทางถนนที่มีของแบรนด์เนมขายเราไม่ได้ไปนะคะ เราไปแต่ห้างแพรอตดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะเดินทางไปค่ะ โดยการเดินเท้านะคะ เราไม่นั่งแท็กซี่ค่ะ
มานะคะโอ้ my god แดดมาแล้ว นี่คือแสงแดดค่ะ แดดมาแล้วก็ฝนมา
เพื่อน เวลาเขาถ่ายรูปอะนะ
อ่าฮะ
คือเขาเอาทุกต้องเอาทุกตู้เข้าใจไหม
เอาคือเอาทุกตัวแล้วมันมีแค่สองตัว
เหมือนเพราะว่าเวลากูถ่ายให้มึงอะมึงดู
Victoria's Secret แต่นี่ไม่ใช่
นะ
หาเส้นทางชาลองสตรีทนะคะ เพื่อไปดูของแบรนด์เนมเมื่อวานไปดูเรียบร้อยเป็นห้างค่ะ แต่ว่าวันนี้จะไปเป็นร้านร้านร้านนะคะ เพื่อเดินออกกำลังกาย นี่ทิปท็อป
เอาผิวสองคนเนี่ยเนี่ยกูจะสมน้ำหน้านะเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ใครมาถึงลอนดอนนะคะ
หน้าเราเนี่ย
ใครมาถึงลอนดอนคุณ
อ่ะโดนรถชนมาแล้ว
เออ
ต้องนั่งรถบัสค่ะ
ค่ะ รถบัสที่เดียขับชมเมืองนะคะ เสียดายมากที่เราไม่ได้ใช้บริการค่ะ เพราะว่าเรามีเวลาไม่พอนั่นเองค่ะ ก็เลยต้อง อา ใช้เท้าเดินอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าถ้าใครมานะคะ ขอแนะนำค่ะ อย่าลืมค่ะ
อาการหิวของหวานก็เกิดขึ้น คุณจะนั่งจิบชาแล้วก็กินขนมเค้กนะคะ นี่คือหน้าคนกินเค้กนะคะ ไม่เข้ากันเลย นี่คือบ้านเก่านะคะ ถนนเก่านะคะ ฝั่งนี้ด้วย แต่เราแต่เราไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ เราแค่เดินผ่าน เพราะตอนนี้จุดหมายปลายทางเขาของเราก็คือ Sloane Street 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 ก็คือถนนสลองนั่นเองเพื่อที่จะไปช้อปปิ้งของแบรนด์เนมถามว่าอีฉันชอบไหมไม่ค่ะ ดูเฉยๆค่ะ ไม่มีตังค์ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด เดินต่อไปค่ะ ตอนนี้ใช้เวลาเดินเท่าไหร่กี่นาทีคะ
ยี่สิบแล้ว
โอ้ my god ยี่สิบแล้วยังไม่ถึงจุดหมายนะคะ นี่คือสถานทูตนอร์เวย์นะคะ เมื่อคืนคุณรู้สึกยังไงเมื่อพาสปอร์ตคุณหาย <laughs> จะมาตรงนี้นะคะ
ก็จะมาสถานทูตนี่แหละค่ะ
<laughs> แต่ว่าเราโชคดีเราเจอก่อน จะต้องปฏิบัติหลังจากที่คุณออกเดินทางนะคะ ไปต่างประเทศแล้วพาสปอร์ตหายคุณต้องติดต่อถามถามถามสถานทูตทันทีค่ะ เมื่อคืนนี้เกือบได้มาสถานทูตนะคุณวิไล
<coughs> รถคอยรถคอยรถคอย
ทำพอส เอารถผู้ใดล่ะเนี่ยเอาป้าป้าเปิดประตูค่ะป้า ใช่ นี่คือคริสเตียคริสโตเฮีย นะคะ ตามข้างทาง น่าวิ่งออกกำลังกายมากเลย มีสนามเทนนิสด้วย ถ้าคุณจอดรถผิดที่คุณก็จะโดน
เพราะว่าตอนนั้นเราเลี้ยวมาเราเลี้ยวมาจากเส้นนู้นเหรอ
หามนะคะ
เส้นนู้นไปอ่ะ
นี่ไงเขาเลี้ยวมา เออ เมื่อกี้เขาเลี้ยวมาตรงนี้ ซาลองสตรีท
เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
เป็นร้านอะไรวะ ย่างหมูกระทะ ก่อนนะคะ คุณดูข้างใน เทเลโฟน
จำได้ยังจ้า
<coughs> เราเจอจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ เป็นที่สวยมาก ดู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  เป็นร้านที่หนึ่งน้ำชานะคะ ที่สวยแล้วก็ขึ้นชื่อ กลิ่นน้ำหอมมาเลยค่ะ ซาลอนนะคะซาลอน
ลงบุรี
ดูแฮแมนแฮแมน ป๋าเข้าเปล่า
ไม่เข้าค่ะเพราะไม่มีทาง
สำหรับเสื้อผ้านะคะ พาด้า
เรื่องเรนเจอร์เหรอครับ
ลิงลิงอยากได้พาด้าป๋า
นะ
ลิงลิงอยากได้พาด้า ร้าน street ขายแบรนด์เนม เมื่อวานไปห้างขายของแบรนด์เนมเสียดายไม่กล้าถ่ายค่ะ ไม่กล้าถ่ายวิดีโอ ค่ะ
อะไรละ
นอนอย่างสบาย
อันนี้แห้งคักเพี้ยน
เราก็เดินดูของหรูนะคะ สวยหรูดูดีทั้งนั้นเลยค่ะ ชอบทุกอย่างค่ะ แต่ว่าไม่มีปัญญาซื้อ โอ้ จนปวดกราม
สมมติถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปอ่ะ มันก็จะเป็นจะเป็นร้าน
นี่แหละค่ะแหล่งช้อปปิ้งซาลองสตรีทนะคะ ก็มีร้านขายแบรนด์เนมของแบรนด์เนมค่ะ ตั้งอยู่ทั่วไปค่ะ เราก็เดินเข้าร้านนั้นออกร้านนี้นะคะ เพื่อที่จะช้อปปิ้งนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้นะคะ มาดูคลิปหน้าว่าพวกเราจะพาเพื่อนๆไปทำกิจกรรมอะไรในเมืองลอนดอน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.